ท่านรู้ไหมว่า ชุมชนท่านเนี่ย
ครับผมก็
ทำได้ ดี
ครับก็พยายามอยู่ครับ
แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย นะ เมื่อ สำหรับคนในประเทศที่เขา หมามุ้ย
ไม่เกี่ยวกับความมั่นคงด้านอาหารเนาะ
หมามุ้ยนี่เขาไปทำอะไร เป็นยา สำหรับชาติพันธุ์ใช่ไหม อันนี้
นะครับของพี่น้องชาวตำบลปางหมูด้วยนะครับวันนี้ก็มีสามนะครับผมมีโอกาสนะครับก็
ชาติพันธุ์อะไร อ๋อ
น้ำผึ้งนะครับของชุมชน
อันนี้
นะครับท่านจะเห็นได้ว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับ20 หน่วยงานที่เราจะดำเนินการในส่วนของเวทีความร่วมไม้ร่วมมือในครั้งนี้แต่ในสิ่งที่พี่น้องนะครับได้ดำเนินการในพื้นที่นะฮะนอกเหนือจากตัวผลิตภัณฑ์ก็คือในเรื่องของแผนการทำงานต่อ
แต่ถ้าธนาคารจังหวัดว่าผู้ว่าราชการเชียงใหม่ขอเข้าไปร่วมได้เรายินดีแล้วค่ะเพราะว่ามันเราไม่เกี่ยวกับเรื่องการแก้จนด้วยค่ะคือพูดง่ายๆว่าอันนี้กรณีบ้านคนชนบท
งานต่างๆประกอบด้วยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์กรมหาชนสำนักงานภาคเหนือ สภาองค์กรชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เครือข่ายองค์กรกระบวนการชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
สำนักงานภาคเหนือ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์กรมหาชน นะจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่อยู่อาศัยและแก้ปัญหาความยากจนแล้วก็เสริมสร้างคุณภาพชีวิตผู้ด้อยโอกาส ให้มีความจริงๆมีมากกว่านี้ ชื่อโครงการถ้ายาวได้สัก4 บรรทัดคงจะใส่ แต่ว่านี่ก็ยาวแล้วนะ หัวใจสำคัญก็คือต้องให้กลุ่มเป้าหมายเขามีส่วนร่วมให้สิ่งที่เขาต้องการไหม นะครับ ความมันเป็นความสุขของเขาไหมหรือความที่ ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ผลอย่างยั่งยืน ยั่งยืนไม่ใช่คำสร้อย พูดเพื่อให้ดูหรูนะ หมายความ
นี่คือจังหวะก้าวแรกนะครับของพี่น้องที่จะร่วมบูรณาการในเรื่องของการขับเคลื่อนงานในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะของพี่น้องในพื้นที่ตำบลจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับพี่น้องครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึงครับเพื่อเป็นการขอบคุณและเป็นจังหวะก้าวนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับตัวแทนจาก20 ชุดด้วยกันนะครับซึ่งหลายหน่วยงานก็นะครับได้มีการลงนามนะครับขออนุญาตเปิดเลยนะครับ MOU นะครับขออนุญาตทางพิธีกรให้สัญญาณนะครับพี่น้องครับทาง นะครับ แม่ฮ่องสอน 20 หน่วยงานด้วยกันนะครับ เอาละครับพี่น้องครับผมขออีกหนึ่งท่าน ส่งเสียงเลยครับ เย้